ประกาศนะครับผม ประกาศจับเลยนะครับ ใครจอดรถเกินกลางถนนครับผมรู้ตัวไหมครับ ควรจะประจานดีไหมฮะไม่ควรนะฮะสตหกห้าศูนย์หกสตหกห้าศูนย์หกใครครับวนนเนนสองสี่สามหนึ่งพนพี่นัทไม่ใช่พน ห้าห้าศูนย์นะสามคันนี้นะครับกรุณาเลื่อนรถด่วนนะครับใครครับนักดนตรีป่ะครับ นักดนตรีเหรอครับพัทโท พี่ตีอ่ะ ฮะ อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะฮะตอนที่ผมประกาศไปนะครับก็กรุณาเลื่อนรถด้วยนะครับอ่า มีอะไรอีกมีอะไรอีกอ๋อจะพูดว่า ผมไม่ว่าอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่า ไม่ว่าไม่ว่า ผมไม่ได้พูดอะไรผมไม่ได้พูดอะไรสักคำนะครับมันเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่ผมแค่แค่ร้องแค่นั้นเองนะครับ คนอื่นปล่อยเขาแต่ผมเชื่อว่าทุกคนในที่นี้เรายังรักกันไม่ใช่เหรอ อ๋อ ถ้ารักกันก็มาช่วยกันร้องเพลงนี้นะฮะ อ่ะ นานแล้วนะนานแล้วนะเพลงนี้นานแล้วนะ ยิ่งใกล้กันมากเท่าไร ยิ่งเข้าใจว่ารักเรา ไม่เหมือนเดิม ยิ่งนานนานยิ่งรู้สึก ยิ่งลึกยิ่งปวดใจ ยิ่งปวดใจ เราคือคนที่รักกันที่รักกันไม่ ไม่ แต่วันนี้ทำไมเธอดูเฉยชาเอาปากบอกว่ารักแล้วดูเธอเธอ ไม่คิดสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอเธอ พูดกันทีละคำสองคำบอกตรงๆว่าคนรักกันมันคงไม่ทำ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 แบบนั้น ยิ่งใกล้เธอมากเท่าไรก็ยิ่งเข้าใจยิ่งชัดเจน เสียเหลือเกินเสียเหลือเกิน ยิ่งนานนานยิ่งรู้สึก ยิ่งนึกยิ่ ไม่ต้องหลบไม่ต้องหลบไม่หวั่นไหว โอ้โอ้โอ้
เราคือคนที่รักกันไป
โอ้ สมกับเป็นน้องพี่จันจริงๆและวันนี้ให้เธอใช้ชาเอ้าเอาปากบอกว่ารักแล้วดูเธอทำไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยแต่เพื่อไม่ได้ ไม่ต้องแกล้งทำไม่จำเป็นต้องแปลไม่ต้องแค่เข้าใจหลอกกันไปไม่ดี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 ไม่ได้จำไว้เลย โอ้โห จำไว้เลยจำไว้เลยจำไว้เลยเอ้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 ย ยิ่งไกลกันมากเท่าไหร ข้างหลังไม่ช่วยกันเลยข้างหลังไม่เหมือนเดิมปากบอกว่า แล้วดูเธอเธอ ไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยแต่เธอเพื่อไม่รักไม่ต้องการเธอ ไม่จำเป็นต้องแปลไม่ต้องแค่เข้าใจหลอกกันไปไม่ดีไม่ดีไม่ดีเท่าไรจำไว้ เลย จำไว้เลยจำไว้เลย ทุกคน วันนี้ ก็เรายังรักกัน ขอบคุณครับ เหนื่อยเนี่ยร้องเพลงตัวเองนี่มันเหนื่อยจริงๆฮะ เหนื่อย เหนื่อยแต่แต่มันนะครับอ่ะเพลงนี้มันต้องมีต่อผมชอบมากเพลงนี้วันก่อนกลับไปดูครับแต่แต่ไม่ต้องกลับไปย้อนดูก็ได้นะครับ เพลงนี้ตั้งแต่สมัยชุดผมออกบ้านใหม่ๆนะครับ กระบวนการกู้โลกนะครับ ดูทุกครั้งใครที่อาจูรันทัวร์มาฉายนี่ผมต้องกดทิ้งตลอดเลยครับผม รับตัวเองไม่ได้จริงครับทำมาได้ยังไงตอนนั้นนะฮะแต่เพลงนี้ผมชอบนะฮะอ่ะมาช่วยกันเพลงนี้ แต่อย่างน้อยก็ไม่ได้ทำคนเดียวนะไม่เป็นไร มีจะมีไหมคนที่จะทำให้ตัวฉันย้อนเวลา กลับไปตอนเขาไม่มีคนนั้นมีจะมีไหมคนที่จะทำให้ตัวฉัน ย้อนคืนวันกลับไปตอนเขาไม่มีใคร เธอ ก็ถามหัวใจตัวเองทุกครั้งกี่ครั้งที่เราสบสายตา ก็ดูว่าไม่มีบางอย่างฉันก็ไม่รู้มันเป็นอะไร ดูมันคล้ายๆว่ามีอาการของคนที่ไม่ได้เป็นก็เพียงแค่สนิทและใจฉันมันก็คงจะรู้สึกผิด จะเก็บอาการเอาไว้ไม่ไหว ไม่พอจะเป็นจะตายแต่หัวใจมันไม่เคยคิดจะยั้งใคร อยากจะย้อนเวลาให้หมดไป วันก่อนกลับไปตอนที่เธอไม่มีใคร หากจะย้อนเวลาจะไม่ปล่อยเธอไปไหน จะอยากให้เธอคนเดียวหมดหัวใจหมดหัวใจหมดหัวใจ ก็ห้ามสายตาตัวเองสักครั้งแต่ห้ามหัวใจไม่ไหวเลย ไม่เคยเลยไม่เคยทำตามรู้ลึกได้แค่ทางใจ รู้ว่ารักไม่เป็นทางการทำใจเท่าไรเท่าไรหัวใจมันยิ่งสั่นทำใจเท่าไรเท่าไรยิ่งทรมาน ก็เก็บอาการเอาไว้ไม่ไหว ไม่พอจะเป็นจะตายแต่หัวใจมันไม่เคยคิดจะ ยังไง บอกกันไม่อยากจะย้อนเวลาให้หมดไป วันก่อนกลับไปตอนที่เธอ ไม่มีใคร หากจะย้อนเวลาจะไม่ปล่อยเธอไปไหน ก็อยากให้เธอคนเดียวหมดหัวใจ หัวใจหมดหัวใจ อยากจะย้อนเวลา ไป วันก่อนกลับไปตอนที่เธอ ไม่มีใคร หากจะย้อนเวลาจะไม่ปล่อยเธอไปไหน จะอยากให้เธอคนเดียวหมดหัวใจหมดหัวใจหมดหัวใจ เสียใจมันไม่เธอไม่ใช่ของเรา ขอแต่เราจะ ไว้ ในใจของเรา ต้องและจำไม่เข้าใจ ในใจของเรา ของเธอเราต้องเอาไว้ ในใจของเรา ต้องและจำไม่เข้าใจ มาต่อกันเลยครับมา